โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ผมคนเดิมนะในช่องกูพารวย789หรือว่าเฮตินั่นเองนะครับ โอเคมาท่านผู้ชมครับก็กลับมาอยู่ในเกมสาวถ้ำกันเหมือนเดิมนะเพิ่มเติมคือวันนี้ผมพกทุนมาที่550นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวขอลองเบ็ด5บาทยาวๆเลยพี่ชายนะครับ เดี๋ยวมาดูเบ็ด5บาทรู้เรื่องกระเบื้องแตกเปล่า ยังไงสิ <coughs> ก็เมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปนะครับยังไงกราบขออภัยด้วยนะเมื่อวานมีอาการเจ็บคอนะครับถ้าวันนี้เสียงผมแบบว่าแปลกๆยังไงก็ ยังไงกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะท่านผู้ชมยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับนะ ผมนี่ป่วยรายวันเลยนะ <coughs> เจ็บคอเลยนะฮะท่านผู้ชม มา กลับที่สาวถ้ำกันเหมือนเดิมดีกว่านะครับ ยังไงสิพี่ชาย เคดอกนี้เต็มคาราเบล <laughs> สวย แต่ขาดทุนอยู่นะท่านผู้ชม ขาดทุนอยู่ประมาณ100นะ ยังไงสิ ไปเรื่อยๆนะครับก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกเนี่ยยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะท่านผู้ชมครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมเนี่ยก็อย่างนี้ <coughs> คือส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะมีสูตรนะท่านผู้ชมครับ ก็คือผมจะเล่นประมาณ 1% ของยอด ผมว่าเนี้ยกำลังดีนะอย่างเช่นเนี่ย ผมเอาทุนมา500นะผมก็จะปั่นประมาณเบ็ด5บาท เพราะว่า ถ้าเราลองคำนวณแล้วเนี่ย เบ็ด5บาทเนี่ย มีทุน500เราจะหมุนได้ประมาณ100หมุนนะท่านผู้ชมครับ โอ้โหขาดหน้าม่วง <coughs> คือผมคำนวณมาแล้วเนี่ยคือ100หมุนเนี่ย เอาจริงๆคือมันไม่มีทางหมดนะครับท่านผู้ชมแบบว่าต้องซวยจริงๆอ่ะ <laughs> ถึงจะแบบไม่จ่ายเลย100หมุนหน้าเขียวสวยวายช่อง3ติดเจครับ สวยงามพี่ชาย ไม่เข้าฟรีเลยนะท่านผู้ชม ไอ้ที่ผมบอกซวยจริงๆคือ น่าจะเนี่ยใกล้สวยแล้วท่านผู้ชมครับกูถามจริงเถอะ ดูดิ ฟรีไม่เข้าบ้าปะเนี่ย โอ้โห หัวจะปวด <coughs> 100หมุนแล้วนะครับท่านผู้ชม ช่วงเวลาที่ผมเล่นอยู่เนี่ยคือผมเล่นประมาณ อีก5นาที4โมงท่านผู้ชมครับ อีก5นาที4โมงนะพี่ชาย เอาละ โอ้โห100กว่าหมุน สักหน่อยไหมล่ะไอเวน โอเคโอ้โหเคไม่ได้ใช้5 บาทสุดท้าย <laughs> โอ้โห ถามจริงเถอะพี่ชาย ฟรีไม่เข้าก็ต้องมีแตกนอกหน่อยไหมล่ะจังหวะแบบนี้ <coughs> สวย ติด10ครับ สวย เอช่อง2เพื่อนสวยครับ เอเป็น Y ครับ มาดิ152 บาท <laughs> โอเค มันต้องงั้น ฟื้นขึ้นมานิดนึงนะครับท่านผู้ชม น้ำม่วงเพื่อน สวย อ้าวสวยครับได้หน้าเขียวได้ล่อนครับแบบเนี้ย มาดิ วิ <laughs> เชี่ย เห็นป่ะท่านผู้ชม โอ้โหหน้าเทาเต็มระบบ แตกมา1,200 เท่าครับท่านผู้ชมโอ้โหดอกนี้ที่รอคอย แตกแน่แม่จ๋ารู้จักป่ะท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ <laughs> โหดเกินพี่ชาย แตกหน้าเทามาเต็มกระดานเลยนะครับมาฟื้นท่านผู้ชมครับ สวยครับติดหน้าแดงมา เอช่องแรกเพื่อน โอ้ เบ็ด10 บาทนะผมขยับมาเป็นเบ็ด10 บาทนะครับท่านผู้ชม สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกเนี่ยยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ <coughs> ฟรีเกมยังไม่เข้านะครับ ได้ลุ้นอีกทีครับท่านผู้ชมถ้า A มาช่อง2ก็ได้ลุ้นอีกทีนะ อย่างที่ผมบอกนะท่านผู้ชมครับปั่นสล็อตเนี่ยยังไงแบบว่า ต้องใจเย็นๆนะท่านผู้ชมครับ ถ้าใจร้อนนะเสร็จเลย นะครับ แล้วเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าการปั่น 1% ของยอดเนี่ย ผมว่ามัน ปลอดภัยสุดนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับยังไงรับชมคลิปใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมอย่าเชื่อทุกคำที่ผมพูดนะเพราะทุกคำเนี่ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองนะครับ <laughs> สวยพี่ชาย อุ้ย ถามจริง <coughs> โอ้โห เป็น10 บาท ลั่นเกิน ผมชอบสาวถ้ำอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ มันไม่เหมือนเกมแมวอย่างหนึ่งนะคือสาวถ้ำเนี่ย บทเวลามันจะมาเนี่ย มันก็มาเลยนะแต่ว่าเกมแมวเนี่ยเวลาเราปั่นเนี่ยเราจะต้องใช้เวลานะครับท่านผู้ชม มันไม่ใช่แบบปุบปับรับโชคนะมา แต่สาวถ้ำเนี่ยบางครั้งเนี่ยปั่นปุ๊บแตกปั๊บอย่างนั้นเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็ผมเพิ่มเบ็ดเป็นเบ็ด20นะ อยู่กันที่เบ็ด20นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ 1% ของยอดเหมือนเดิม สูตรเตี๋ยว <laughs> รอเล่นนะมา สวยพี่ชาย คิวเพื่อนโอ้โหคิวไม่มา สวยครับใบของสองน้ำม่วงเพื่อน เต็มคาราเบล <laughs> หูยอย่างลั่นนะท่านผู้ชมครับ แตก500 <coughs> ผมว่าสาวถ้ำช่วงเนี้ย คือเราต้องค่อยๆปั้นนะท่านผู้ชมปั้นดีๆนะครับ เค เคเพื่อนเคช่องแรกสวยพี่ชายวายช่องสองติดเจครับ โอ้แต่ละดอก แต่ละดอกครับ ผมพกทุนมา500นะท่านผู้ชมครับ550ปั่นเบ็ด5บาทนะมาเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้ก็ จริงๆเนี่ยสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปผมนะครับผมแนะนำนะท่านผู้ชมครับถ้าเพื่อนๆพกมา500เนี่ยได้สักประมาณ 3,000 แบบเนี้ย เลิกได้ก็เลิกนะท่านผู้ชมครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองทำเป็นคอนเทนต์นะท่านผู้ชมครับ ผมจะลองดันดูนะว่า มันจะขึ้นได้ไหมนะประมาณ 5,000 เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ผมรู้สึกว่าตั้งแต่เบ็ด10 บาทมาเนี่ยปั่นนี่ก็คือโอเคนะ วันนี้มันดูจ่ายเบ็ดสูงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอ test bet 30แบบค่อยๆไปหน่อยนะ ผมบอกงี้ท่านผู้ชมครับ ส่วนตัวนะท่านผู้ชมครับยังไงรับชมคลิป ใช้ จักรยานในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะตั้งแต่ bet 30ขึ้นไปเนี่ยถ้าเพื่อนๆปั่นเนี่ย <coughs> จะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า bet 30เนี่ย10หมุนเนี่ย300แล้วนะครับ แล้วบางครั้งเนี่ยมันวืดทีหนึ่งอะ 5-6 หมุนนะ เสียหลายร้อยนะครับท่านผู้ชมยังไงก็ปั่นด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะเราใช้ bet สูงนะ พี่เกมเพื่อนสักทีเถอะโอ้โหเหลือจะเชื่อ ผมปั่นมาเนี่ยประมาณ10นาที เหลือเชื่อป่ะไม่มี free game วันนี้นะฮะ แตกนอกมาอย่างเดียวเลยนะท่านผู้ชม คือเกินเบอร์ไปมากนะครับ สวยพี่ชาย อุ้ย กว่าจะเข้าอาเมนสักหน่อย ขอแน่นๆนะเพื่อน free game bet 30ครับ <coughs> สวยนายเขียว โอ้โห นายเขียวมารอแล้วไม่เข้าไอเวน ยังไงสิเนี่ย โอ้ หมุนสุดท้ายวายช่อง2ติด10มาทีนึง ได้เคขอ10เพื่อน โอ้ จ่ายมา800 free game ไป30 ผมว่าแตกนอกเยอะกว่านะสาวถ้ำวันนี้นะครับ แตกนอกผมว่า โอเคกว่ามากเลยนะท่านผู้ชม เอาพี่เกมเข้าอีกรอบนึงอาเมนสักหน่อยพี่ชาย สวยหน้าเทาเต็มระบบครับ ถ้าได้ 5,000 เนี่ยผมเลิกเลยนะท่านผู้ชมครับ ผมว่าแบบเฟี้ยวๆแล้วกำไร10 เท่าเนี่ย เหมือนรางวัลแกนแตกนะครับท่านผู้ชม เอาสิ แน่นๆทีพี่ชาย หมุนสุดท้าย โอ้โห ถามจริงเธอ อุ้ย โอเคครับมาเมื่อกี้10เต็มแผงเลยนะครับท่านผู้ชมสวยครับ <coughs> มาดิ และ โอ้โหวายสองแถวไม่ได้ใช้ แตงมา4แตงมา400ป่ะเบ็ด50เลย ขอแน่นๆดอกเดียวเลิกเลยนะครับท่านผู้ชม ยังไงสิ สวย โอ้โห วายอย่างเยอะไม่ได้ใช้นะครับ 4,000 โอเคพี่ชาย มา ผมไปต่อนะท่านผู้ชมไปต่อนิดนึงนะครับ 5,000 ผมเลิก แต่ถ้าเสียเนี่ยก็จะไม่ให้เกินประมาณ 3,000 นะครับสวย มาดีอุ้ย <laughs> แน่นๆ 10โอ้โหถ้า10มาช่อง3นะ รู้เรื่องอะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปต่ออีกนิดนึงนะท่านผู้ชมครับ ขอลองเชิงเบ็ด50หน่อยเผื่อฟรีเข้านะ โอเค ผมว่ามันดูดแล้วล่ะ อ่ะ ตัดเศษออกนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้มัน 5,300 อ่ะ ผมปั่นเหลือ 4,600 มันเท่าไหร่อ่ะ 700 โอ้โห ผมว่า ประมาณนี้ดีกว่า ผมไม่ไปต่อนะครับท่านผู้ชม ผมว่าประมาณนี้เฟียวๆเกียว2ก้อนละ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกนะ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูเนี่ยก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ขอกันเข้ามา ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ อยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูก็ลองขอกันเข้ามานะ ยังไงก็ <coughs> ไปละ เอาไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっと。